สรรหามาเล่าของเราในวันนี้ครับจะพาทุกท่านเนี่ยไปเที่ยวกันครับที่หุบเขาสีชมพู ไปดูซากุระเมืองไทยที่ภูลมโลกันนะครับ ปีนี้จะน่าสนใจอย่างไรบ้าง ดอกที่เขาจะออกมาเนี่ยจะออกช่วงไหนอย่างไร และพอขึ้นไปแล้ว มีการเตรียมพร้อมรับนักท่องเที่ยวอย่างไรกันบ้างครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับกับท่านแรกครับท่านนายอำเภอนครไทยครับท่านไสวเจริญศรีครับท่านที่สองครับท่านนายกอบตเนินเพิ่มครับท่านนันทพงศ์มาอ้นนะครับแล้วก็ทางด้านของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าด้วยนะครับท่านลำยองศรีเสวกครับซึ่งทั้งสามท่านตอนนี้อยู่ในรายการกับเรากันแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดี
ับ
ับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
โอ้โห
ครับ
ครับสวัสดีครับ
พูดถึงเนาะณปัจจุบันเนี้ยต้องบอกว่าที่ภูลมโลหุบเขาสีชมพูเนี่ยมีชื่อมากๆ แล้วก็คนเขาก็อยากจะมาท่องเที่ยวกันเลย เดี๋ยวถามทางด้านของหัวหน้าก่อนแล้วกันครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกับ หุบเขาสีชมพู เป็นมาอย่างไรทำไมเราถึงเรียกที่นี่ว่าหุบเขาสีชมพู
ครับก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับ อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับก็อยู่ในพื้นที่ ทั้งสามจังหวัดนะครับมีจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับหุบเขาสีชมพูนั่นคือ
ครับ
เป็นพื้นที่ที่มีการปลูกต้นนางพญาเสือโคร่งนะครับมีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ไร่นะครับในห่วงของ ช่วงฤดูหนาวนะครับดอกนางพญาเสือโคร่งก็จะเบ่งบานนะครับทั้งหุบเขาก็จะเรียกว่าหุบเขาสีชมพูครับแล้วก็ประกอบกับ พื้นที่ของ หมู่บ้านร่องกล้านะครับอยู่ในอำเภอนครไทยนะครับในช่วงเดียวกันก็จะมี
ครับ
ดอก นางพญาเสือโคร่งเบ่งบานพร้อมกันเช่นเดียวกันครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
แล้วจุดเด่นของดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยค่ะเขามีจุดเด่นยังไงหรือว่ามีลักษณะเหมือนหรือคล้ายยังไงกับดอกซากุระที่ต่างประเทศคะ
ก็คือ ลักษณะที่คล้ายๆกันคือมีสีชมพูนะครับและห่วงเวลาการบานก็ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ ลักษณะของดอกเนี่ยก็คือบานทั้งต้นนะครับเต็มต้นนะคือคือในห่วงของฤดูของการบานของดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยก็ในห่วงฤดูหนาวคือในห่วงของต้นเดือนมกราคมจนถึงปลายเดือนมกราคมในทุกๆปีนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
ซึ่งในช่วงของเวลาการบานก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละปีขึ้นอยู่กับสภาพอากาศสภาพอุณหภูมิต่างๆนะครับก็ก็ มีมีผลในหลายๆอย่างในการบานของนางพญาเสือโคร่งครับ
อ่าครับเนี่ยฮะอย่าง background ของเราข้างหลังนะสีชมพูสดใสแบบนี้เลยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะที่ทุกท่านเนี่ยจะได้ไปสัมผัสกันเนาะท่านนายอำเภอครับ แล้วอย่างปีนี้เองครับเป็นไงบ้างฮะเราจะบานช่วงไหนเราตอนนี้เราเตรียมพร้อมไหนกันบ้างในอำเภอของเราครับ
ครับ ช่วงนี้คาดว่าจะบานช่วงกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อ่า
นะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าที่อุทยานทางกรรมการหมู่บ้านก็มีการเตรียมความพร้อมในการทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับทำ จิตอาสาพัฒนาในหมู่บ้านเตรียมที่จอดรถดูแลเรื่องห้องน้ำดูเส้นทางการจราจรนะครับตอนนี้มีการเตรียมพร้อมมีการตรวจเช็คมีประชุมตรวจสภาพรถนะครับของของทีมรถที่จะขึ้นไปนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ อ่าอ่าครับ
ซึ่งซึ่งการเข้าพื้นที่เนี่ย ขอเรียนว่าเราสามารถเข้าพื้นที่ได้ทางสามทาง
อ่ายังไงบ้างครับ
ก็มีทางอำเภอนครไทย
ครับ
แล้วก็ทางอำเภอด่านซ้าย
ครับ
ตำบลกกสะทอนแล้วก็ทาง
ครับ
ภูทับเบิก
ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแต่ว่าผมผมไปมาทั้งสามทางแล้วเนี่ย
อืม
เส้นทางที่สะดวกที่สุดคือขึ้นทางอำเภอนครไทยผ่าน
อ่า
อืม
ครับ
อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับอันนี้จะสะดวกแล้วก็เป็นถนนดินเล็กน้อยประมาณ
ครับ
ห้าหก กิโลนะครับ
อืมครับผมอ่ะพูดถึงเรื่องการเดินทางที่ท่านนายอำเภอบอกไปเนาะว่าสะดวกสุดเนี่ยจะเป็นทางด้านของอำเภอนครไทย
ใช่ครับ
สมมติว่าผมเนี่ยขับรถไปแล้วอ่ะขับรถไปที่อำเภอนครไทยใช่ไหมครับ
ครับ
คือเราต้องขับไปจอดตรงไหนต้องต่อรถไปไหมหรือทำอย่างไรบ้างที่จะไปดูหุบเขาสีชมพูแบบนี้ได้
ก็ ก็เข้าปักหมุดไปที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเลยครับก็ก็เข้าไปที่อุทยานซึ่งสามารถขึ้นรถได้สอง
อ่าครับ
สองจุดก็คือที่ทำการอุทยาน
อืม
แล้วก็อีกที่นึงไปที่หมู่บ้านหมู่บ้านร่องกล้าซึ่งห่างจากอุทยานประมาณเจ็ดกิโลนะครับ
ครับ อืมอืม
ค่ารถเนี่ยเท่ากัน
ครับ
ขึ้นที่อุทยานนี่ที่จอดรถเยอะสามารถรองรับได้กว่า
ครับ
ห้าร้อย หกร้อย คันนะครับ
อืม
ค่ะ
หรือหรือจะขับเลยไปที่หมู่บ้านร่องกล้า
ครับ
ก็ก็จะรับรถได้ประมาณสองร้อยคันนะครับ
อืม ครับผม
ขึ้นที่อุทยานเนี่ยน่าจะ
เพราะว่ามีที่จอดรถสะดวกด้วยเนาะและที่นายอำเภอบอกแล้วครับว่าไม่ว่าท่านจะขึ้นจุดไหนอย่างไรเนี่ยคือค่าบริการเนี่ยเท่ากันอยู่แล้ว
ดีกว่ามีที่จอดรถสะดวก
เพราะหลายคนบอกว่าอุ้ยถ้าขับไปอีกหน่อยนึงเผื่อ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ใกล้ขึ้นค่ารถก็ถูกขึ้นไม่อ่ะคือถ้าเกิดอุทยานเนี่ยก็คือเขาก็รองรับอยู่แล้วเนาะ
อ๋อ ใช่ครับ
สามารถเอารถเราเนี่ยไปจอดตรงนั้นได้ใช่ไหมครับ
ครับ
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 แล้วก็อ่ามีรถบริการขึ้นไปใช้เวลา นานไหมฮะกว่า จะเห็น ขึ้นไปรถบริการเนี่ยครับ
โอ้ จากจากหมู่บ้านเนี่ยประมาณหกกิโลครับจากหมู่บ้านใช้เวลาประมาณสิบ
อืม
สิบนาทีกว่าๆ
สิบนาทีอ่า
ค่ะ
ใช่ครับจากอุทยานเนี่ยก็จะประมาณสิบสองกิโล
ครับ
ก็ก็เป็นดินหกกิโลก็ใช้เวลาประมาณ
ครับ
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะครับ
อืม ครับผม
ค่ะ และอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับชุมชนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในคนที่มาขับรถบริการเนี่ยเป็นคนในชุมชนด้วยใช่ไหมคะ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจไปเที่ยวเนี่ยก็สามารถนำรถไปจอดได้จากตามที่นายอำเภอบอกแล้วก็ใช้บริการรถนำเที่ยวขึ้นไปชมดอกพญาเสือโคร่งได้นั่นเองค่ะ
อืม ครับ อ่า อ่าครับคราวนี้พอเราขึ้นไปบนนั้นแล้วครับเขามี limit มีเวลาจำกัดยังไงไหมของรถแต่ละเที่ยวว่าขึ้นไปแล้วเนี่ยอ่ะให้เวลาคุณกี่ชั่วโมงหรือว่าแล้วแต่เราเลยยังไงบ้าง
ให้คนนะครับ
อ๋อครับเอ่อสำหรับเรื่องการนำเที่ยวในในแต่ละชมรมซึ่งประกอบด้วยชมรมของฝั่งเอ่อจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็อย่างที่ท่านนายอำเภอนำเรียนไปแล้วก็มีสองจุดนะครับตรงบริเวณที่ทำการกับตรงหมู่บ้านนะครับในการนำเที่ยวในแต่ละในแต่ละทริปเนี่ยในแต่ละคันของของเอ่อ
ครับ ครับ ครับ
ชมรมของแต่ละชมรมเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สอง ชั่วโมงนะครับประมาณ
ครับ
สอง ชั่วโมงในการขับขี่ท่องเที่ยวไปในพื้นที่หุบเขาสีชมพูนะครับ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งมันมีหลายจุดหลายเอ่อ อ่า
หลายแปลง
หลายแปลงนะครับให้ให้เที่ยวชมนะครับมีจุดชมวิวมีแปลงหนึ่งจนถึงแปลงเจ็ดแปลงแปดอะไรประมาณนี้ครับครับครับแต่แต่ละท่านก็จะใช้เวลาในการถ่ายรูปไปเรื่อยๆใช่ครับ
ครับ ครับครับอ่าก็คือ คือก็คือเป็นเป็นรูทของเขาเลยที่เขาจัดไว้แล้วนะครับคราวนี้ฮะถามด้านของนายกบ้างครับ
ใช่ครับ
ว่าณตอนนี้เองในพื้นที่ของเราเนี่ยนอกจากที่จะไปดูหุบเขาสีชมพูแล้วเนี่ยแล้วมีการรองรับในเรื่องของสถานที่การท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องอะไรอีกที่น่าสนใจ
ครับ <coughs> สถานที่ก็คือเป็นเป็นโฮมสเตย์ครับที่ว่านักท่องเที่ยว
อืมอืม
ส่วนข้างข้างบนหมู่สิบล่องกล้าเนี่ยจะ ประมาณตอนนี้ประมาณสักร้อยร้อยหลังแต่รับ
ครับผม
รับนักท่องเที่ยวได้ก็อยู่ประมาณสัก แปดร้อยถึงถึงพัน
ต่อวัน
นะครับ ครับ
ครับผม
ก็มีมีสถานที่พักนะครับแล้วก็ ตอนนี้โฮมสเตย์ของ หมู่ชุมชนบ้านล่องกล้านะครับที่เขา สร้างให้นักท่องเที่ยวไปพักเราจะมีสถานที่กางเต็นท์นะครับ
ครับ
ก็ รับได้บรรจุได้ครับประมาณถึงถึงเกือบพันนะครับ
อ่าครับผม
ที่ที่ กางเต็นท์นะครับ
อืมอืมอืม
ตอนนี้จริงๆก็ย้อนมาถึงในปีนี้นะครับ
ครับผม
ปีนี้คือซากุระที่ที่บานนะครับมันมันช้าไปนิดนึง
ครับ
ซึ่งก่อนตอนเนี้ยมันไม่ค่อยหนาว
ครับ
นะครับ เมื่อก่อนจะเดือนธันวาในธันวานี่จะเริ่มหนาวพอเริ่มหนาวปุ๊บไอ้ดอกซากุระของของภูมิโลเนี่ยจะจะจะเริ่มบานเร็ว
ครับ อืม ครับ อืม
แต่ปีนี้คาดว่าคือ กลางมกรานะครับ
กลางมกรา
จะบานเต็มที่นะครับ
ครับ อ่า ครับผม
ก็ ก็ยินดีครับก็ เชิญชวนนะครับนักท่องเที่ยวทุกๆท่านนะครับเข้าไปเที่ยวเนาะ
ครับ
ไปเที่ยวชมดอกซากุระเมืองไทย
อืม
นะครับหมู่บ้านสีชมพูของตำบลเพิ่มนะครับ
ครับผม ครับ อืม ครับอ่ะอีกครับผมมา
แล้วอย่างนี้ยค่ะนอกจากดอกไม้สีชมพูแล้วอะค่ะทางพื้นที่เนี่ยมีการท่องเที่ยวหรือว่ามีสินค้าอะไรที่จะแบบนำเสนอนักท่องเที่ยวให้เข้าไปชมบ้างคะ
อืม
อ๋อจะเป็นจะเป็นตลาดนัดเด็กดอยอะครับ
ก็
ครับครับ
ค่ะ
เป็นตลาดนัดเด็กดอยคือสินค้าอ่าต่างๆที่ชาวบ้านเนาะได้ปลูก อ่า หลายๆอย่างนะครับที่วันนี้ก็นำเสนอคือมามาตัวอย่าง
ครับ นี่วันนี้นะเราเหมือน
อ่ะ
ยกตลาดนัดเด็กดอยขนาดย่อมๆนะมาในรายการของเรากันเลยนะฮะแล้วก็
ครับ ครับ
ชุดที่สวมใส่น่ารักมากๆอันนี้เป็นชุดชาติพันธุ์บนนั้นเลยใช่ไหมฮะเป็นชุดอะไรเอ่ย
ครับผม ชุดม้งนะครับเผ่าม้งนะครับจริงๆมีมีมีหลายอ่าครับ
ครับ ก็คือส่วนมากบนนั้นก็จะเป็นเผ่าม้งใช่ไหมฮะ
หลายเชื้อชาตินะครับข้างบนนะครับแต่ส่วนมากก็จะจะร่วมกันหลายแซ่เนาะ
ครับ อ่า ครับ
อาจจะเป็นเผ่าม้งเผ่าอะไรต่างๆนะครับจะอยู่ร่วมกัน
อ่า ครับผม และแบบเนี้ยพอผมเห็นชุดน่ารักแบบเนี้ยคือคนที่ไปเที่ยวเนี่ยบางทีเขาอยากสวมใส่ชุดเนาะแล้วก็ถ่ายรูปเช็คอินเนี่ยเรามีให้เช่าหรือมีให้
ค่ะ
มีครับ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 
บริการไหมมีใช่ไหม อ่าคุณผู้ชมนี่เขา
ครับ
อืม
มีให้บริการเลยนะเผื่อแบบอยากให้เข้ากับสถานที่ไงแต่งชุดน่ารักน่ารักแบบน้องๆเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปได้ส่วนใหญ่แล้วของที่เอามาขายในตลาดนัดเนี่ยฮะจะเป็นของอะไรอย่างไรบ้าง
ครับ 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 มีการการหมายถึงว่าพืชไร่จากที่ชาวบ้านนะครับได้ปลูกแล้วก็ให้เด็กๆเอามาขายมันเป็นเป็นชุมชนตลาดนัด
ครับ
เด็กก็น่าจะนั่งขายนะครับ
ครับ
นั่งขายให้ทั้งนักท่องเที่ยว
อ่า
เป็นคน
ไปไปชมแล้วก็ไปซื้อนะครับเพราะวัสดุต่างๆก็คือของของชาวบนเขานะครับทั้งหมดเลย
ครับ อ่า
อืม
ครับผม
เคยทราบมาว่ามีดาราชื่อดังเคยไปประชาสัมพันธ์ตลาดเด็กดอยด้วยนี่ใช่ไหมคะ
อ๋อมีครับมีครับ
ใช่ใช่ครับ
ใครฮะ
อืม
อ่าณเดชน์ฮะ
ณ
อ๋อ
อ่
เดชน์
ณ
ณเดชน์
ณเดช
เดชน์
า
น์
โอ
อ่า
้
เรียกได้ว่าเป็นมนต์เสน่ห์ของพื้นที่นะ นอกจากจะมีการแต่งชุดเด็กดอยเนี่ยตามชนเผ่าแล้ว
ครับ
เขาก็ยังมีผักผลไม้ แล้วก็พืชไร่ในพื้นที่มีการนำมาขายในราคาที่ไม่สูงในราคาย่อมเยาใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับราคา
ใช่ครับ
แล้วอย่างผักเนี่ยค่ะที่นำมาวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ย่อมเยา ก็จะม
สตรอเบอีรี่
สตรอเบอรี่นะครับ
อ่า
โอ้ช่วงนี้เลยไหมฮะ
อ่า
กะหล่ำป
สตรอเบอรี่ที่
ี
ครับเริ่มแล้วครับ
ออก เริ่มแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าจะมี
สตรอเบอรี่จะออกเยอะๆช่วงไหนอะที่นครไทย
อืมใช่
ช่วงไหนฮะ
ช่วงช่วงนี้แหละครับ
อ่าตอนนี้ช่วงนี้นะครับ
ช่วงนี้เลย
ช่วงนี้เริ่มออกแล้วครับ
ครับ
โอ้คุณใครอยากรับประทานสตรอเบอรี่นะชื่นชอบไปได้เลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ผมเห็นมีผักเนาะผักต่างๆที่เอามา
ครับ
ใช่ครับ
หลากหลายเลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เหมือนเป็นแบบโลโก้เป็นสัญลักษณ์เลยอะก็คือดอกไม้เขาเรียกว่าดอกอะไรนะ
ดอกกระดาษ
ดอก
ดอก
ครับ
อ่
กระดาษ
กระดาษนะ
ครับ
า
อ่าครับ
ฮะอันนี้คือมักจะเห็นกันเยอะมากนะถ้าใครไปเที่ยวเนี่ยก็ซื้อมาเป็นของฝากได้
ครับ
นะครับ มีอะไรน่าสนใจอีกครับในตลาด
นี่มีมีบัวหิมะนะครับเห็นเป็นอาหารสุขภาพนะครับบัว
อ่ะ
อ่
หิมะ
อะไรเออบัวหิมะที่เป็นหัว
า
ที่ที่เป็นเป็นหัวหัวนี่ครับเป็นบัวหิมะ
หัวใช่ไหม อ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้กล้องจับไปนะ จะเป็นจะเป็นบัวหิมะนะครับ
นะครับ
ที่จะเป็นที่จะเป็นหัวหัวที่คล้ายๆมันเนี่ยฮะเดี๋ยวผู้ชม
คล้ายๆมันอ่ะ อ่าครับ
คือผู้ชมเคยได้ยินแหละแต่บางคนแบบไม่เคยเห็นว่าของจริงเนี่ยเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
อ่า
ได้เห็นกันเนี่ยอันนี้ใช่ไหมฮะนายอำเภอฮะ
ใช่ใช่ครับ
อันนี้คือบัว
อ่า
บัวหิมะ
หิมะ
บัวหิมะ
การรับประทานบัวหิมะนี่คืออย่างไรรับประทานเป็นสดหรือว่าอย่างไงฮะ
เพราะใช่ใช่ครับก็ไปขุดมาเขาแนะนำว่าเก็บไว้ประมาณสองถึงสามวัน
อ่ะ
จะหวานจะหวานขึ้น
อ๋อ
อืม
เหมือนเหมือนเหมือนกับสะเด็ดน้ำประมาณเนี้ยครับ
ครับครับครับ
สามารถไปลองประสบการณ์ในการขุดได้นะครับในอำเภอไปลองขุดมาแล้ว
อ๋อเหรอ
อ่
ใช่ครับ
โอ้ยถ้าเกิดคุณเอ้ยดีนะอันนี้คือแบบ
า
อ่า
ถ้าเกิดคุณไปแล้วแบบเฮ้ยอยากรู้บัวหิมะเนี่ยมันมาอย่างไรเนี่ยนายอำเภอบอกว่าไปเลยไปเราเคยเห็นแต่แบบไปเก็บสตรอเบอรี่ในแปลงกันเนาะ
อ่า ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้อยากกินบัวหิมะไปขุดเองเลยนะฮะแล้วก็เอาซื้อรับประทานแต่คือต้องทิ้งไว้ก่อนใช่ไหมสองวัน
ครับ ใช่ครับ อ่าทิ้งไว้ประมาณสองถึงสามวัน
อ่านี่เป็นเคล็ดลับความ
กำลัง
อืม
อร่อยนะครับขุดออกมาแล้วนะฮะทิ้งไว้ก่อนประมาณหนึ่งถึงสองวันนะให้ให้มีความหวานมันจะหวานใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับอ่ามีความหวานมากขึ้น
ครับผม
แล้วก็เป็นอาหารสุขภาพ
อ๋อเห
อื
นะครับอ่า
รอฮะ
ม แล้วนอกจากบัวหิมะเนี่ยดิฉันเห็นมี baby แครอทเดี๋ยวรบกวนน้องชู baby แครอทขึ้นให้ให้ท่านผู้ชมชมหน่อยค่ะอ่านี่จะเป็น baby แครอทคือที่เป็นเป็นผักที่ปลูกอยู่บนพื้นที่นั้นใช่ไหมคะทีเนี้ยค่ะบัวหิมะมีการเชิญชวนให้ไปขุดด้วยตัวเองแล้วอะค่ะแล้ว
ใช่ครับ
baby แครอทมีการให้แบบไปขุดด้วยตัวเองด้วยไหมคะ
ได้สามารถสามารถไปขุดที่แปลงได้เลยครับ
อ่
ครับ
นะครับจะได้จะได้มีประสบการณ์
า
ในการในการเก็บผักนะครับ
ครับ ครับ ท่านนายอำเภอครับ เราเห็นพืชผลทางการเกษตรเนี่ยเนาะในพื้นที่นครไทยที่เอามาโชว์มาแสดงในวันนี้เนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านของอำเภอเราเนี่ยมีการส่งเสริมให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เนี่ยในเรื่องของเกษตรกรในการปลูกผักอะไรเงี้ยอย่างไรกันบ้างครับณตอนนี้
ครับ ก็จุดสำคัญคือเราเราส่งเสริมให้ปลูกพืชผักแล้วก็มีความปลอดภัยกับผู้บริโภคนะครับเป็นเป็นหลักสำคัญ
ครับ อืม ครับผม
ก็พยายามที่จะลดการใช้สารเคมีลงให้อยู่ในระดับที่ปลอดภัยนะครับซึ่งโดยโดยสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยเข้าไปให้คำแนะนำนะครับ
ครับ ครับผม
ก็ นอกนอกจากบนภูหินร่องกล้าแล้วเราเรามีตำบลอื่นด้วยนะครับ
อืม
มีแหล่งท่องเที่ยวเช่นเขาปกโล้นของตำบลนครชุม
ครับ อ่า
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งจะมีมีภูเขาที่สวยงามแล้วก็มีหมอกตอนเช้า
ครับ
ท่านสามารถที่จะไปดู แล้วก็มีบ่อเกลือ
ครับ
บ่อเกลือพันปีของตำบลบ่อโพ
พันปี ครับ
ตำบลนครชุมก็มีบ่อเกลือด้วยนะครับ เรามีน้ำตกสูงสวยงามที่ยังไม่ค่อยมีใครเข้าถึงนะครับ
ครับผม อืม อ๋อ
ในตำบลนครชุม
ครับผม
น้ำตกผาคู่คำเนี่ยสูงประมาณ หกสิบถึงแปดสิบเมตร
โอ้น่าไปครับ
อืม
ซึ่งซึ่งเดินประมาณ
ผม
สองถึงสามร้อย เมตรนะครับ
ครับ อ่า
แต่อาจจะเป็น adventure นิดหน่อยนะครับ
ครับ
adventure นิดหน่อยสามารถเข้าถึงได้ครับ
ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลากหลายเนาะ
ใช่ครับ
ในอำเภอครับ อย่างเมื่อเช้าที่ในอำเภอลงมาเนี่ยอุณหภูมิตอนเช้าเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
อยู่ประมาณสิบห้าครับ
สิบห้า องศา
สิบห้าองศาครับ
อ๋อครับผมและเขาก็มีการคาดไว้ด้วยนะครับ
อากาศดีครับ
ว่าอากาศจะหนาวเนี่ยช่วงพีคๆอีกทีหนึ่งนะคือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด น่าจะตรงกับช่วงที่ซากุระ
ครับ
จะได้ออกพอดีไหมพญาเสือโคร่งเนาะถ้าเมืองไทยจะออกพอดีเลยเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่พีคที่สุดของไทยนะที่เขาบอกว่าปีนี้เนี่ยมันจะเลื่อนไป
ครับ
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ที่หนาวมากๆเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
หนาวสุดๆนี่บนนั้นเนี่ยเลขตัวเดียวเลยไหมครับ
เลขตัวเดียวเลยครับ
โอ้เลขตัวเดียวเลย
ซึ่งไม่เอ่อไม่กี่วันนี้ก็มีเลขตัวเดียวขึ้นนะครับอ่าครับ
เหรอฮะ
อืม
ก็ม
อ๋อี
เก้า
เก้าองศา
นะครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนเช้าเช้า
มีเก้า ครับตอนเช้าครับ
อืม
โอ้นะใครอยากไปสัมผัสบรรยากาศหนาวๆนะก็ไปกันได้นะครับแล้วก็ไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ที่ถามในอำเภอเรื่องของการส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่อยากถามท่านของท่านนายกบ้างครับว่า
ค่ะ
ครับ
อย่างพืชผักแบบนี้เองเนี่ยใครที่มาพักโฮมสเตย์เราแล้วเนี่ยครับเราได้มีการนำพืชผลทางการเกษตรนะครับมาต่อยอดมาทำเป็นอาหารอะไรต่างๆให้นักท่องเที่ยวด้วยไหมครับ
อ๋อมีครับมีครับจะเป็นอ่าพวกกะหล่ำแครอทอะไรประเภทอย่างเงี้ยครับจะจะเป็น
อืม อ่า ครับ
กะหล่ำผัดน้ำปลา
ครับ
นะครับก็ขึ้นขึ้นชื่อทางทางทางด้านด้านบนนะครับ
อืม ครับครับ
ค่ะ
ก็จะมีอ่าเป็นโฮมสเตย์ที่ที่เขาจะนำทำทำให้อ่านักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
อาจจะมีร้านค้าประเภทร้านค้าที่อ่าอ่าอย่าง
ครับ
อยากทานอะไรอย่างเงี้ยมีผัดกะหล่ำอ่าค้รับ
อา ก็สามารถสั่งได เอาของในพื้นที่มาทำ
ในพื้นที่ครับในพื้นที่ทั้งนั้นเลย
อาอีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมนึกถึงคือความปลอดภัย
นะครับ
ถามหัวหน้าอุทยานบ้างครับ
ค่ะ
ในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวในพื้นที่เขตอุทยานเนี่ยครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีการเตรียมพร้อมอย่างไรกันบ้างครับ
ครับก็ในเรื่องของความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับในในการนำพาหรือ
อืม
ที่นักท่องเที่ยวจะขึ้นไปชมนะครับในทุ่งดอกนางพญาเสือโคร่งเนี่ยรถทุกคันนะครับได้ผ่านการฝึกอบรมนะครับในเรื่องของตรวจสภาพรถการฝึกอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับการขับขี่ปลอดภัยนะครับและการให้ข้อมูลบริการแก่นักท่องเที่ยวนะครับทุกคนที่ขับรถพานักท่องเที่ยวขึ้นไปในทุกๆคันเนี่ยจะผ่านการฝึกอบรมจากทางอุทยานหมดทุกคันแล้วครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับมีมีในแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยนอกจากภูลมโลแล้วเนี่ยอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าเนี่ยครับก็จะมีในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่งดอกกระดาษนะครับไม่
ครับ อืม อืม ครับผม ครับ
ค่ะ
ว่าจะเป็น สถานที่ท่องเที่ยวลานหินปุ่มลานหินแตกแล้วก็โรงเรียนการเมืองการทหารนะครับครับก็แนะนำเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านที่สนใจครับ
อืม
ค่ะนอกจากในเรื่องของความปลอดภัยแล้วอยากจะให้ท่านหัวหน้าอุทยานค่ะ
อา
แนะนำประชาชนคนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในอีกสัปดาห์หน้าที่อากาศจะหนาวขึ้น จะมีคำแนะนำยังไงบ้างไหมคะ หรือการเตรียมตัวในการเดินทางอยากให้ท่านแนะนำหน่อยค่ะ
อ๋อครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาเที่ยวชมทุ่งชมทุ่งดอกนางพญาเสือโคร่งในห่วงของ ตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไปนะครับก็อย่างที่นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับมีทั้งหมดสามเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของอำเภอด่านซ้ายอำเภอนครไทยแล้วก็ของฝั่งของทับเบิกนะครับในเรื่องของการเดินทางเนี่ยทางนักท่องเที่ยวท่านไหนสะดวกขึ้นทางไหนก็ก็ ใช้เส้นทางนั้นๆได้นะครับแล้วก็
ครับครับ
ขอให้เตรียมความพร้อมในเรื่องของสภาพรถนะครับแล้วก็
ครับ
เตรียมเรื่องที่พักนะครับเพราะว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยที่พักคนค่อนข้างเยอะนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ที่พักค่อนข้างที่จะเต็มในในทุกๆทุกทุกจุดนะครับ
เต็ม ครับ จองวางแผนการเดินทางล่วงหน้าก่อนเนาะ
ใช่ วางแผนล่วงหน้าในการเดินทางครับแล้วก็ในพื้นที่ของอุทยานก็
ครับ ครับ
มีลานกางเต็นท์นะครับที่สามารถรองรับนักท่องเที่ยวประมาณ สามพัน คนนะครับก็ถ้าไม่มีที่พักก็สามารถไปกางเต็นท์ได้ที่อุทยานตรงที่ทำการอุทยานครับผม
อา ครับ อาครับ ทิ้งท้ายเลยครับ ให้นายอำเภอครับ ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชนและคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวกันหน่อยแล้วกันครับ เชิญเลยครับ
ครับ ของอำเภอนครไทยเนี่ยเป็นอำเภอเก่าแก่เป็นเมืองโบราณซึ่งมีพ่อขุนบางกลางเท่าเคยปกครองมาก่อนแล้วก็เรามีงานประเพณีปักธงชัยซึ่งจัดขึ้นในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองของทุกปีนะครับมี เนื่องจากว่าท่านพ่อขุนบางกลางเท่าเดี๋ยวรบชนะแล้วท่านเอาผ้าคาดเอวไปผูกไว้บนเขาช้างหลวงแล้วก็พี่น้องประชาชนก็รำลึกถึงท่านมีความเคารพมีความศรัทธาก็ได้จัดงานประเพณี สืบทอดมากว่าเจ็ดร้อยปีนะครับ มีพระบรมราชานุสาวรีย์ของของท่านอยู่ที่วัดกลางและก็ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์พ่อขุนศรีธราทิต ถ้า ถ้ามานครไทยเนี่ยต้องไปสักการะแล้วก็ไปที่วัดกลางมีต้นจำปาขาวเจ็ดร้อยปีซึ่งเป็นลูกขมรดกทางวัฒนธรรมของอำเภอนครไทยนะครับ ถ้าท่านมาภูทับเบิกท่านสามารถที่จะต่อจากภูทับเบิกมาอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าหรือภูลมโลมาเพียงยี่สิบกิโลนะครับถ้าท่านขึ้นทางอำเภอนครไทยขึ้นไปอุทยานก็สามารถต่อไปภูทับเบิกได้ซึ่งห่างกันแค่ยี่สิบกิโลแล้วก็เป็นเป็นถนนทางลาดเป็นถนนลาดยางนะครับสามารถวิ่งไปวิ่งมาได้สะดวกนะครับก็
ครับผม
ก็สามารถพักที่ข้างล่างได้มีโฮมสเตย์มีที่พักอยู่ในตัวเมืองนครไทยด้วยนะครับก็สามารถรองรับประชาชนได้กว่า สามพัน คนนะครับ
ครับ
ก็ก็ขอเรียนเชิญนะครับช่วงนี้อากาศนครไทยอากาศเย็นสบายครับแต่ถ้าขึ้นบนอุทยานต้องมีเสื้ออย่างน้อยสามตัวนะครับ
ครับ
<laughs> อากาศจะเย็นมากครับ
<laughs> รับประกันเลยนะฮะว่าท่านจะได้สัมผัสอากาศหนาวเย็นจริงๆนะครับ
ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณทั้งสามท่านเป็นอย่างมากเลยนะครับ ที่มาประชาสัมพันธ์สถานท่องเที่ยว
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่สวยงามของจังหวัดพิษณุโลกกันอีกหนึ่งที่แล้วก็ไปสัมผัสอากาศที่หนาวเย็นกันได้ที่หุบเขาสีชมพูที่ภูลมโลนั่นเองนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลากันแล้วนะฮะกับรายการห้องนั่งเล่านะครับ
ค่ะ
เราทั้งหมดพร้อมทีมงานทุกท่านต้องขอลากันไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ
ับ